ยินดีต้อนรับสู่ LuxuryAtto ช่องที่รวมรถใหม่รถหรูและรถยอดนิยมจากทั่วโลก และวันนี้เราขอพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถไซส์เล็กที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดตลอดกาล กับรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย สองพันยี่สิบหก Suzuki Mini Swift รถแฮชแบ็กขนาดเล็กที่มาพร้อมความคล่องตัว ดีไซน์น่ารักสปอร์ตฟังก์ชันครบ และประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ซึ่งเหมาะกับคนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง สองพันยี่สิบหก Mini Swift โฉมใหม่นี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Swift เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนแต่ถูกอัปเกรดให้ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวและมีความพรีเมียมมากขึ้นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่เส้นไฟ ดี อาร์ แอล ลากยาวในสไตล์ U-shape พร้อมกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำเงา กันชนหน้าทรงใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ต เสริมด้วยฝากระโปรงดีไซน์โค้งรับกับแนวหลังคาอย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างเรียบแต่ดูแพงมือจับประตูหลังซ่อนไว้ในเสาซีเพื่อความลื่นไหลของดีไซน์ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่น้ำหนักเบาแต่ทนทานช่วยให้รถมีความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม ไฟท้ายแบบเลดทรงตั้งเพิ่มความสปอร์ตทันสมัย พร้อมกันชนหลังดีไซน์ใหม่ให้ลุคที่แกร่งขึ้นกว่าเดิม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Mini Swift สองพันยี่สิบหก คุณจะพบกับความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความพรีเมียม แดชบอร์ดออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุ soft touch มากขึ้นหน้าจอสัมผัสแบบลอยขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape และหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้กระชับและสบายมากขึ้น มีการใช้วัสดุที่นั่งแบบผ้าทอคุณภาพสูงในรุ่นพื้นฐาน และหนังกลับผสมหนังแท้ในรุ่นท็อป ด้านหลังมีพื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่กว้างขึ้นเล็กน้อย และสามารถพับเบาะหลังแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระให้เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานแบบหลากหลาย เครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบหก Mini Swift ใช้ระบบ Mild Hybrid หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆ ให้กำลังรวมประมาณ เก้าสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาใหม่ให้การตอบสนองรวดเร็ว และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร เป็นรถที่ประหยัดแบบสุดขั้วแต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามสไตล์ Swift ช่วงล่างของ Mini Swift ยังคงใช้ระบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ torsion beam ด้านหลังปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น โดยยังคงความนุ่มนวลในเมืองและความมั่นคงเมื่อต้องเข้าโค้งหรือวิ่งด้วยความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยใน Swift ใหม่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเพราะในรุ่นท็อปจะมาพร้อมระบบ Suzuki Safety Support ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา Cruise Control แบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเรียกได้ว่าเป็นรถเล็กที่มีระบบความปลอดภัยเทียบเท่ารถหรูหลายรุ่นเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างระบบ Keyless Entry ปุ่ม Push Start ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้นหลายเท่า สองพันยี่สิบหก Suzuki Mini Swift คือรถขนาดเล็กที่รวมเอาความคล่องตัว ความน่ารักความปลอดภัยและความประหยัดเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับวัยรุ่นคนทำงานในเมืองคนที่ชอบความมินิมอล หรือใครที่อยากได้รถสำรองที่ไม่ธรรมดา ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับสนุกขนาดกำลังดีประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย และมีดีไซน์ที่ไม่ตกเทรนด์ Suzuki Mini Swift สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในคลาสนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LuxuryAtto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รถหรูและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ